เก้งหรือกวางวะ
ไม่รู้ ลุงพันธุ์พูดมั่ว
จริงๆ พี่คนนี้มันให้
เหรอ
แกกลับ แกให้จริง
ผัดเผ็ดเนื้อกวาง เนื้อเก้งหรือว่า
นี่เพื่อน
นี่มัน
ตักออกของพี่จานหนึ่งแล้ว
นี่มันไม่ใช่ผัดเผ็ดนี่ ไม่ใช่ ใช่ไหม แกงอะไรเนี่ย เขาเรียกแกงอะไรเนี่ย
แกงผงกะหรี่
แกงผงกะหรี่เก้งเนาะ
ครับ ใช่ครับ
แกงผงกะหรี่เก้ง เฮ้ย มาทำไมเนี่ย
อ๋อ วิดีโอเหรอ
เออ ถ่ายวิดีโอ
ดู ถ่ายพ่อครัวหน่อย
เออ ใช่ ลืมไป
พ่อครัวนี่นะ
พ่อครัวเนี่ย สุดยอดเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ ทำไปเรื่อยๆ ก่อน อย่าเพิ่งปิด เครื่องแกงนี่ทำเองไหม
ซื้อมาจากเหนือ
ซื้อมาใช่ไหม เขาเรียกเครื่องแกงอะไรนะ
เครื่องแกงผงกะหรี่
เครื่องแกงผงกะหรี่เลยใช่ไหม ครับ เป็นมันตรงๆ เลยเนาะ
ใช่ครับ ใส่เครื่องเทศด้วยนะ
ใส่เครื่องเทศด้วยเหรอ
ครับ
ใส่เครื่องเทศแล้วก็อ๋อเนื้อ แล้วก็เนื้อเก้ง
กระเทียม
แล้วมีใบอะไรเนี่ย
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด มีกระทงกระเทียม
ตะไคร้
ตะไคร้แล้วก็น้ำตรงน้ำตาลใส่เข้าไปเนาะ
ครับ
น้ำปลาไม่ใส่ใช่ไหม
ใส่นิดๆ ครับ
ใส่นิดๆ นะ สุดยอดเลยวันเนี้ย
เราชิมดูอีก
นะ ลองอันเดียว อันเดียว ลองชิมอันเดียว อันเล็กๆ ก็ได้ ไม่ต้องใหญ่หรอก
นี่แหละ
ฮะ
อันนี้แหละใหญ่
ลองดูนะ อร่อยจริงว่ะ
แต่ถ้าพริกถึงนี่หน่อยนะ เรากินเผ็ดไม่ได้ไง
ถ้ากินเผ็ดด้วย โอ้โห ยิ่งอร่อยเลยเนี่ย
ใช่ ใช่ ปกติมันเผ็ดนั่นแหละ กินไม่ได้ไง
แล้วคุณนายกินเผ็ดไม่ได้เหรอ
ใช่ ปกติถ้าเผ็ดๆ นะยิ่งอร่อย
อร่อยจริงเนี่ย เดี๋ยวอีกให้ครบ 2 นาทีก่อน ใกล้จะแล้วยังเนี่ย นี่ก็ยกได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ยกได้แล้ว